พามาดูวิธีการเผาถ่าน
แบบโบราณโบราณ
แบบโบราณโบราณแบบเก่าๆครับผมรุ่นเก่า นี่ขุดหลุมลงไป ได้ถ่านเยอะเนี่ย ฟืนเยอะด้วย สองตายายนั่งเผานี่ฟืนเตรียมไว้ ฟืนเยอะ ขุดเป็นหลุมแล้วก็เรียงเรียงเรียง สองตายายช่วยกัน นู่นนะครับผมกองถ่าน ได้เยอะอยู่ กองเบ้อเร่อเลยครับผมถ่านได้หลายลูกเลย <coughs> เอาไว้ใช้ขายด้วย เอาไว้ใช้เองด้วย เนี่ยครับผม เขตบ้านนอกใช้ถ่านประหยัดไฟ ประหยัดแก๊ส <coughs> แต่เขาก็ใช้แก๊สกันทุกบ้านนะครับ แต่เวลาย่างอะไรเขาต้องใช้ถ่าน แต่ส่วนมากคนแก่ใช้ถ่าน เขาไม่ค่อยใช้แก๊สเขาประหยัด มีลูกน้องสองตัวนะครับผม <coughs> บริการ นี่ฟาง กองฟาง เอาไว้มาไว้เป็นชั้น ปูก่อนเอาขี้เถ้าทับ ยังเช้าอยู่เลย ใกล้น้ำด้วย สบาย ตักน้ำดับ นี่เขาเรียกไม้อะไรนะ น่าจะได้ถ่านดี คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับผม พามารับชมเผาถ่านแบบรุ่นเก่าๆ แบบคนแก่ๆ เขาเผากัน ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ